สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกับฮานอยและพี่พลอยอีกแล้วนะคะ กับรายการบุญศิริสกินแคร์ค่ะ
ค่ะ และอย่าลืมนะคะกับรายการ Skin Care ที่เรามีความงามแล้วก็สาระต่างๆ ที่จะทำให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้สวยตั้งแต่หัวจดเท้าเลยค่ะ
อ้าว วันนี้ทาเยอะอีกแล้ว
<laughs> นี่ขอเมาส์อยากจะรู้ว่าเป็นยังไงบ้างที่เนี่ยฮานอยได้เข้าไปปรึกษากับบุญศิริสกินแคร์เกี่ยวกับเรื่องเครื่องสำอางเนี่ยฮานอยได้มีแบรนด์และผลิตภัณฑ์เป็นของตัวเองหรือยังฮะ
ว่าไงคะ โอ้โห มีแล้วแน่นอนค่ะพี่พลอยค่ะ และผลิตภัณฑ์ตัวแรกที่ฮานอยทำนะคะ ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีชื่อว่า Blink Blink Bright Body Lotion
โอ้โห
เป็นไง
โอ้โห
แค่ชื่อก็น่าใช้อ่ะ
แบบบิงบิงไบรท์มันต้อง bright แน่ๆเลยอ่ะ
สำหรับ Blink Blink Bright Body Lotion นะคะพี่พลอย คุณสมบัติมันเนี่ยเหลือเชื่อจริงๆ
หรอคุณสมบัติมีอะไรมั่งอ่ะ
นี่นะพอทาเข้าไปปุ๊บนะคะ ผิวพรรณก็จะรู้สึกว่าเปล่งปลั่ง
อือหือ
ขาวขึ้นตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลย
ครั้งแรกที่ใช้เลยเหรอ
ใช้แล้ว
โอ้โห
และที่สำคัญนะคะ เนื้อครีมของ Blink Blink Bright Body Lotion เนี่ยก็เป็นเนื้อครีมสมูทเนื้อบางเบา ซึมซาบเข้าสู่ผิวเร็วไม่เหนียวเหนอะหนะ
อือหือ
เจ๋งปะล่ะ
เจ๋งแต่ว่ามีข้อสงสัยอย่างหนึ่งคืออยากจะถามว่าไอครีมตัว Bing Bing Bright Body Lotion เนี่ยกันน้ำด้วยหรือเปล่าเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะพี่เคยเจอเหตุการณ์แบบว่าพอกตัวไปอย่างดีเลยจ้าขาวเนียนสดใสพอฝนตกค่ะ
ค่ะ กันน้ำ จ้า ออกไม่ได
จบเลยตัวด่างเลยค่ะ
้ กลายเป็นน้องน่ารักไปเลยเป็นตัวด่างไปเลยใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่เลยถามว่าตัวเนี้ยกันน้ำด้วยหรือเปล่า
กันน้ำแน่นอนค่ะ แล้วก็ช่วยขจัดปัญหาตรงนี้ของผู้หญิงทุกคนนะคะ
อ้า
เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยก็ต้องพอกตัวจะต้องทาครีมทำให้ตัวเองขาวขึ้นนะคะ
ใช
เพื่อการงานเนาะหรือว่าการใช้ชีวิตประจำวันอันนี้ก็เหมาะด้วย
่ ค่ะ ทำให้ตัวเราแบบดูมีออร่านะแต่ถ้าเกิดฝนตกหรือเปียกน้ำนี่จบเลยนะกลับบ้านนอนเลยค่ะ
ใช่แล้ว จบกันเลย แต่สำหรับตัว Blink Blink Bright Body Lotion นะคะ ตัดไปได้เลยค่ะ จะออกฝนออกแดดออกอะไรก็ออกได้เลยค่ะ เพราะว่าที่สำคัญนอกจากจะกันน้ำ
อืม
100% แล้วนะคะ ยังกันแดดกันรังสี UV ถึง 30% ด้วยค่ะ
โอ้โหเลิศกิ๊บเก๋มากๆเลยเรียกว่ากันน้ำกันแดดทำให้ผิวพรรณสดใสเปล่งปลั่งนะคะมีออร่าเนี่ยครบเครื่องเลิศสำหรับเหล่าดารานางแบบพริตตี้หรือว่าน้องๆหรือท่านผู้ชมที่ชมอยู่ใช้ได้หมดเลยนะคะใครอยากจะสวยแบบ
ใช่ค่ะ ค่ะ
พลอยแล้วก็น้องฮานอยแบบนี้
ใช่แล้วค่ะแต่ว่าฮานอยพูดอย่างเดียวเนี่ย
<laughs>
มันอาจจะดูไม่น่าเชื่อ
วันนี้มีมาทดลองไหมอยากลองอ่ะ
มี อยากลองใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวฮานอยจะลองให้ดูนะคะว่า Blink Blink Bright Body Lotion เนี่ย จะเลิศจะเจ๋งอย่างที่ฮานอยพูดไว้หรือเปล่า นี่ไงพี่พลอยค่ะ Blink Blink Bright Body Lotion ที่ฮานอยพูดถึง
อือหือ
น่ารักใช่ไหมล่ะ
ใช่โอ้โหพอเห็นฉลากข้างหน้านี่แบบน่ารักน่าใช้มากเลยเพียงแค่เห็นแค่ภายนอกก็น่าใช้แล้วว่า
งั้นเรามาเริ่มใช้กันเลยดีกว่าค่ะ จับตาดูนะคะคุณผู้ชมค่ะ พี่พลอยด้วย ว่าสิ่งมหัศจรรย์จะเกิดขึ้นตั้งแต่ตอนนี้แล้วนี่
แต่นโอ้โห
แล้วเราก็บีบครีมลงผิวอันสวยงามของดิฉัน
หืมกลิ่นหอมมากเลยอะขนาดนี้แบบว่าไม่ได้แบบไปใกล้ๆนะได้กลิ่นมาตรงนี้นะท่านผู้ชมกลิ่นแบบแตะจมูกพลอยเลยค่ะ
<laughs> แน่นอน นี่พี่พลอยดู
โอ้โห
นี่พลอยเริ่มทาแล้วนะ
หุยท่านผู้ชมฮานอยเขาไม่ได้เมานะคะอย่างที่ฮานอยเขาบอกจริงๆด้วยว่าขาวตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้อะผิวดูแบบจับแบบมีออร่ามากๆเลยอะค่ะ
หอมจริงๆ ใช่แล้วค่ะ นี่นะคะก็ต้องทาให้มันซึมซาบเข้าสู่ผิวและอย่างที่ฮานอยบอกตั้งแต่ตอนแรกนะคะว่าพอทาปุ๊บ
โอ้โห อืม
ครีมไม่เหนียวเหนอะหนะเพราะว่าเนื้อครีมเป็นแบบ smooth เนื้อบางเบานะคะ
อย่างแบบคนเราบางทีอาจจะแบบชอบอาบน้ำแร่ใช่น้ำนมอันนี้มันเป็น่ตัวครีมนมสดไม่น่าล่ะถึงหอมแบบอบอวลอยู่ในห้องส่งแล้วเนี่ย
ใช นี่นอยทาเสร็จแล้วค่ะพี่พลอยค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ความเปลี่ยนแปลง
ว่าครีมวิเศษ
จะเป็นอย่างไร 1 2 3 บริง
โอ้ my god ท่านผู้ชมโอ้โหยเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะอันนี้ไม่ได้มีแสงไม่มีอะไรช่วยเลยนะคือตัวครีมล้วนๆเลยกับ Blink Blink Bright Body Lotion ตัวนี้ดูสิคะเห็นความแตกต่างได้อย่างชัดเจนเลยนะคะโอ้โหอันนี้คือยังไม่ได้ทานะคะคืออันนี้ทาแล้วเนียนน่าอิจฉา งั้นไม่ได้แล้วพี่พลอยต้องขอลองกับตัวเองบ้างเผื่อฮานอยแบบจะแอบทาอะไรไว้อะไม่ได้เดี๋ยวท่านผู้ชมหาว่าเราหลอกลวง
อุ้ย เออใช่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  เอาเลยค่ะพี่พลอยลองเลยนี่นะเราน้อยชอบมากเพราะว่าอันเนี้ยเขาเน้นความขาวใส เขาไม่เน้นความขาวโอโม่เหมือนแบบบางที่อ่ะ
แบบวอกเกินไปอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ คิดว่าแบบอุ้ยไปตกถังอะไรมาขาวขนาดนั้น
ถังแป้งหรือเปล่าอะไรแบบนี้
<laughs> แต่อันนี้นะคะเขาเป็นความขาวใสซึ่งทำให้ดูว่าผิวของเราเนี่ยมีสุขภาพที่ดี
นะท่านผู้ชมเดี๋ยวพลอยต้องขอลองบ้างนะคะว่ามันดีจริงอย่างที่น้องฮานอยเขาบอกมาหรือเปล่า
เดี๋ยวเรามาดูพี่พลอยลองกันบ้างดีกว่าค่ะนายบอกแล้วว่าหน่อยอ่ะไม่ได้โม้
แค่กลิ่นก็หอมแล้วนะคะ
อย่าเผลอกินเข้าไปหรือเปล่า
มันกลิ่นผลไม้แบบน่ากินนะหอมมาก
ไหนดูสิ
อุ้ยคนละสีอะกับของฮานอยอะสีอาจจะแบบว่าแรงนิดนึงนะคะท่านผู้ชมแต่เดี๋ยวพลอยจะลอง
เป็นสีพาสเทลค่ะ กำลังฮิต
ทาดูก่อนโอ้ย
เป็นไงคะ
แบบมันไม่เหนียวเนอะหนาเลยอะท่านผู้ชม
ระหว่างที่ทา
เดี๋ยวกันนะคะ ขอเกลี่ยก่อนนะคะ จะได้ดูความแตกต่างอย่างชัดเจนว่าจะแตกต่างแล้วก็ขาวใสเหมือนแขนน้องฮานอยหรือเปล่า
นี่เป็นอย่างไร
โอ้ยแล้วแบบ ไม่เหนียวเหนอะหนะเลยนะคะ คือแบบว่าพอลูบทาไปเนี่ย เนื้อครีมเนี่ยเบาบางแล้วก็เข้ากันนี่เป็นอย่างดีเลยนะท่านผู้ชมไม่ได้ว่าแบบว่าตรงนี้หนาตรงนี้บางตรงนี้แบบด่างอะไรอย่างนี้ไม่มีเลยอะค่ะเลิศมากๆ
อุ้ยพี่พลอยพอสังเกตไปนะคะนอกจากจะทำให้ขาวใสแล้วด้วยเนี่ยเขาแอบมี glitter ด้วยทำให้แบบเวลาถูกแสงเวลาเราไปออกงานอะดูผิวแบบ
หรออ๋อ แบบประกายวิบวับวิบวับอะไรอย่างนี้
เออ
อ่ะนี่ค่ะ เป็นยังไงคะ
โอ้โห
ลองทาดูนะคะท่านผู้ชมนี่ค่ะ อันนี้คือแขนที่พลอยทาตัว Blink Blink Bright Body Lotion แล้วนะคะ กับอันนี้คือยังไม่ได้ทาเลยเลย
ต่างกันมากเห็นไหมคะ
อายอะแขนข้างนี้ขี้เหร่มากเลยอะ
ดังนั้นค่ะต้องลองใช้ค่ะเพราะว่าทำให้เราดูสุขภาพดีดูผิวเปล่งปลั่งและที่สำคัญค่ะป้องกันรังสี
ใช่
UV ได้ถึง 30% ด้วยและไม่ต้องกลัวนะคะว่าช่วงหน้าฝนแบบนี้จะเป็นน้องด่างไม่ต้องกลัวเลยค่ะ
เพราะว่าเขากันน้ำได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ กับ Waterproof ที่บอกว่ากันน้ำได้อย่างดีไม่เป็นรอยด่างไม่เป็นรอยจุดรอยอะไรเลยนะคะ
ใช่แล้ว และที่สำคัญนะคะพอเราทาไปปุ๊บค่ะพี่พลอยไม่เลอะเสื้อผ้าด้วยนะ
หืม อ๋อจริงเหรอเพราะว่า
ใช
แบบเคยใช้ผลิตภัณฑ์บางตัวนะแบบเราก็ทาพอกใช่ไหมแล้วแบบไปโดนเนี่ยตรงช่วงต้นแขนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นรอยคราบครีมตรงเนี้ยแล้วพอครีมมันหนาใช่ไหมเช็ดก็เช็ดไม่ออก
่ อืมบางคนนะคะถึงขนาดจะต้องทาครีมก่อนแล้วค่อยใส่เสื้อผ้าด้วย
เออ พอใส่ไปก็เลอะเออ
แล้วระหว่างที่ใส่ก็เลอะอยู่ดี
ไม่เป็นรอยด่างแบบปื้ดไปเลยอย่างเงี้ย
ใช่ นอกจากจะไม่เลอะเสื้อผ้าด้วยแล้วนะคะ
อันนี้ดีมาก
ไม่เลอะเบาะรถยนต์ด้วย
โอ้โห
เพราะว่าจากประสบการณ์ที่ใช้ยี่ห้ออื่นหรือที่อื่นมาเนี่ย ก็พอกไปค่ะ ขาวค่ะ ขึ้นรถปุ๊บ รถเบาะเป็นสีดำเป็นเบาะผ้าด้วยหันไป อุ้ยเบาะขาวซักไม่ออก คือแบบ
ใช่เพราะว่าครีมอ่ะมันเหนียวอยู่แล้วถ้าเกิด
ใช่ค่ะ
เราไปล้างคาแคร์หรือถ้าเกิดเราแบบไม่ได้ใช้น้ำยาอย่างเงี้ยเช็ดไม่ออกเลยนะจริง
เช็ดไม่ออกแล้วก็ทำให้ฮานอยอ่ะไม่ใช้เลยตั้งแต่ตอนนั้น แต่ตอนนี้เจอของบุญสิริสกินแคร์แล้วต้องกลับมาใช้ต่อค่ะ
ๆโอ้โห
แล้วก็อยากแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยใช้ด้วยนะคะ
อย่าลืมนะคะไม่เป็นคราบเสื้อผ้าแล้วก็ไม่เป็นคราบเบาะหนังเบาะพรมนะคะสำหรับรถยนต์สำหรับสาวๆที่บอกว่ามือเปิดจับพวงมาลัยหรือจับอะไร
เออ
ที่เป็นสีดำหรือว่ารูปกางเกงเงี้ยอุ้ยเดี๋ยวกางเกงเป็นรอยด่างขาวนี่พลอยรูปให้ดูนะคะไม่เป็นเลยนะคะท่านผู้ชมกางเกงพลอยเนี่ยสีทึบแล้วมือพลอยเปื้อนครีมอยู่ไม่เป็นเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะแล้วนอกจากกลิ่นที่ฮานอยและพี่พลอยพูดถึงแล้วนะคะ ถ้าคุณแบบเอ๊ะไม่ชอบอะธรรมดาไปฉันเคยใช้แล้ว อยากจะได้กลิ่นอื่นๆหรือกลิ่นแปลกๆที่ถูกใจคุณเองนะคะ ก็สามารถสั่งทางบุญสิริสกินแคร์ทำให้ได้ด้วยค่ะยกตัวอย่างอย่างเช่นพี่พลอยอยากจะได้ครีมกลิ่นอะไรเอ่ย
โอ้ย ถ้าเกิดเป็นพี่เราก็ขอแปะนิดนึงละกันแต่มีความหอมหวานเป็นผลไม้ก็คือแคนตาลูปค่ะได้ไหม
อืม มีค่ะหรือว่าจะนอกเหนือไปกว่านั้นกลิ่นผลไม้รวม
อุ้ย โอ้โห
หลายใจไงฉันก็รวมทุกอย่างไว้ในอันเดียวกันเลือกไม่ถูกอันนี้ทางบุญสิริสกินแคร์เขาก็สามารถทำให้คุณได้ด้วยนะคะ
ค่ะและแต่นิดนึงเมื่อกี้พี่พลอยแอบเห็นว่าแบบว่าสีกับฉลากเนี่ยมันแบบว่าไม่เหมือนกันนะฮานอยมันต่างกันยังไงเหรอดูสีของเราเนี่ยเห็นไหม
ค่ะ นี่นะคะที่มันไม่เหมือนกันนะคะอย่างที่ทนายบอกไปแล้วว่ามันเป็นเรื่องของกลิ่นและสีซึ่งตามกลิ่นของนมสดเนี่ยเขาก็จะให้เป็นสีชมพูฉลากก็จะเป็นสีชมพูกลิ่นแอปเปิลแอปเปิลเขียวเขาจะให้เป็นสีเขียว
อ๋อ อืม อ๋อ
ตามกลิ่นที่เราตั้ง
ถ้าเกิดว่าจะเป็นกลิ่นองุ่นก็อาจจะเป็นสีม่วงอ๋อเข้าใจแล้วค่ะ
ก็อาจจะเป็นสีม่วง ให้เห็นใช่ค่ะให้เห็นแล้วรู้เลยว่าเอ๊ะอันนี้ต้องเป็นองุ่นแน่ๆ
อืม
ก็ประมาณนั้นแต่ว่าฉลากด้านหน้าตรงนี้นะคะที่พี่พลอยสงสัยหรือว่าคุณผู้ชมก็สงสัยนะคะถ้าอยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจแล้วหรืออยากจะเป็นเจ้าของแบรนด์ตัวเองแล้วแบบเอ๊ะถ้าสั่งทางบุญสิริสกินแคร์ต้องเป็นแบรนด์แบบนี้เลยหรือเปล่าต้องเป็นรูปแบบนี้ไหมไม่จำเป็นนะคะเพราะว่าอย่างตรงนี้นะคะที่เขาเขียนว่า
ค่ะ
your brand เนี่ย
อ๋อ
นั่นก็คือหมายความว่าคุณนะคะสามารถเปลี่ยนชื่อแบรนด์ของคุณเองได้ค่ะทำให้เป็นในชื่อสินค้าของตัวเองค่ะอย่างฮานอยก็เช่นกันตอนนี้ฮานอยก็คิดชื่อสินค้าของฮานอยออกแล้วฮานอยก็จะเอามาใส่ลงตรงนี้
โอ้โห
หรือตรงนี้ตรงไหนก็ได้เพียงแค่บอกทางบุญสิริสกินแคร์เขาก็ทำให้ได้
อ๋อ เขาก็จัดให้เลยแล้วก็เปลี่ยนเป็นหน้าฮานอยจะแต่งตัวยังไงผมสีไหนทาปากสีอะไรใน
ถูกต้อง
นี้ได้หมดเลยนะคะออกแบบเองได้หมดทุกอย่างเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะไม่จำเป็นต้องเป็นรูปผู้หญิงแบบนี้ก็ได้นะคะจะเป็นรูปท้องฟ้าก้อนเมฆ
เป็นรูปผลไม้ตามนี้สมมุติบอกแอปเปิลเป็นรูปแอปเปิลหลายๆลูกก็ได้นะคะให้เห็นชัดเจนว่าเป็นกลิ่นอะไร
ใช่แล้วค่ะถ้าอยากจะได้แบบไหนนะคะก็เพียงแค่ติดต่อทางบุญสิริสกินแคร์ได้เลยค่ะ
ค่ะโหอย่างนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าพี่พลอยอยากจะโทรไปปรึกษาเลย เพราะว่าแค่หยิบโทรศัพท์ยกหูมาตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดบุญสิริสกินแคร์ค่ะ
ค่ะ
กับผลิตภัณฑ์ Blink Blink Bright Body Lotion เนี่ยเขาก็จะให้คำปรึกษาอย่างดูแลอย่างที่บอกไปเหมือนครอบครัวเดียวกันเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ถึงพี่พลอยเนี่ยจะไม่ได้มีความรู้เรื่องครีมอะไรมาก่อนเลย แต่อยากจะเป็นตัวแทนจำหน่าย เขาก็จะให้คำปรึกษา
พี่พลอยค่ะแล้วถ้าทีนี้ใครอยากที่จะมาเป็นเจ้าของหรือจะเป็นแบรนด์ของตัวเองนี่ต้องทำยังไงเอ่ยติดต่อทางไหนคะ
ไม่ยากเลยท่านผู้ชมติดต่อค่ะที่ call center นะคะเบอร์โทรศัพท์ 02 ค่ะ 904 2847 นะคะหรือว่าท่านผู้ชมคนไหนจดไม่ทันเดี๋ยวเราจะมีขึ้นให้ตรงด้านล่างตุ๊บๆๆตรงนี้เลยนะคะและการติดต่อบุญศิริสกินแคร์ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ยังมี
ค่ะ
Facebook ค่ะหรือว่าทางเว็บเขาก็มีนะคะท่านผู้ชม
ใช่แล้วค่ะสะดวกทางไหนนะคะก็สามารถติดต่อได้ไปทางนั้นค่ะและเราทุกคนนะคะก็มาเป็นเจ้าของแบรนด์กันเลย
ใช่ค่ะเพราะอย่าลืมนะคะที่เขาบอกไปว่าเขาให้คำปรึกษาและดูแลกันอย่างครอบครัวค่ะกับของบุญสิริสกินแคร์ค่ะ
ถ้ายังไงก็รีบโทรไปหาเลยค่ะที่บุญสิริสกินแคร์นะคะเพราะว่าเขาเนี่ยสามารถทำให้คุณที่สนใจอยากจะเป็นเจ้าของแบรนด์ตัวเองอยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะเขาก็จัดให้คุณได้อย่างครบวงจรเลยล่ะค่ะตั้งแต่ในเรื่องการออกแบบโลโก้ ออกแบบสินค้ารวมไปถึงการตลาดการจัดวางจำหน่ายหรือว่าหลายๆอย่างที่คุณไม่มีความรู้นะคะทางบุญศิริสกินแคร์เขาก็ให้คำปรึกษาได้ด้วยค่ะ
อืม โอ้โห โหอย่างนี้เรียกได้ว่าถ้าเกิดว่าเราอยากจะออกแบบผลิตภัณฑ์ฉลาก packaging
ถูกต้อง
ทางบริษัทบุษรีสกินแคร์เขาออกให้หมดเลยเหรอ
ใช่แล้วเอางี้ดีกว่าพูดกันง่ายๆแบบว่าเข้าใจง่ายๆเลยนะคะเพียงแค่คุณมีเงินถือเงินไป
โอ้โห อ่ะ และมีตังค์ในโทรศัพท์
ถูกต้อง
แค่นั้นเองค่ะท่านผู้ชม
มีตังค่ารถด้วย
<laughs>
<laughs> เผื่อว่าอยากจะไปดูเขาเลยนะคะว่าเอ๊ะเป็นยังไงการผลิตเป็นยังไง
อ๋อเขาก็ยินดีให้ไปดูที่โรง่งานได้เลย
ใช ใช่แล้วค่ะเพราะว่าที่นี่เนี่ยเขารับการจดแจ้งอย.ด้วยนะคะเป็นสิ่งสำคัญ
ไม่เป็นอันตรายต่อผิวหนังค่ะบางทีถ้าเกิดว่าเป็นครีมแบรนด์อื่นยี่ห้ออื่นบางทีไม่มีอย.เนี่ยเราทาไปแล้วอาจจะขาวจริงแต่ภายภาคหน้าเนี่ยอาจจะเป็นอันตรายต่อผิวหนังเราก็ได้นะคะเป็นผู้หญิงเราต้องหมั่นดูแลตัวเองและใช้ของที่มีคุณภาพและมีอย.อย่างบุญสิริสกินแคร์อย่างนี้ค่ะ
ถูกต้องค่ะ ใช่แล้วค่ะพี่พลอยค่ะแล้วตอนนี้เราสองคนก็หมดเวลาลงแล้ว
โหยแย่จังเลยแต่อย่าพึ่งสิแล้วฮานอยอ่ะมีผลิตภัณฑ์หรือว่าแบรนด์ตัวไหนที่จะมาอวดมาแนะนำพี่อีกไหมอ่ะ มีอีกปะ
ของแบบเนี้ยมันมีแน่นอนค่ะแต่ว่าถ้าอยากรู้ว่าฮานอยจะนำผลิตภัณฑ์ตัวไหนมาให้คุณผู้ชมได้ทดลองหรือว่าได้ชมได้เห็นอีกนะคะต้องติดตามตอนต่อไปค่ะว่าผลิตภัณฑ์ตัวนั้นเนี่ยจะเด็ดกว่าตัวนี้แค่ไหนแต่รับรองว่าเจ๋งจริงๆค่ะ
อ้า โอ้โห อย่าลืมนะคะผู้ชม เดี๋ยวเราต้องรอติดตามน้องฮานอยนะว่าเขาจะมีอะไรดีๆมานำเสนอพลอยกับท่านผู้ชมอีกค่ะ
ใช่แล้วค่ะและสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนกับผลิตภัณฑ์นะคะ Blink Blink Bright Body Lotion และบุญสิริสกินแคร์ค่ะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ห้างหุ้นส่วนจำกัดบุญสิริสกินแคร์ผู้เชี่ยวชาญด้านการผลิตเครื่องสำอางและเวชสำอาง บริการให้คำปรึกษากับองค์กร และบุคคลที่มีความต้องการสร้างแบรนด์ และผลิตภัณฑ์เป็นของตนเอง โดยห้างหุ้นส่วนจำกัดบุญสิริสกินแคร์ยินดีให้คำปรึกษา และวางแผนการผลิตตั้งแต่เริ่มต้น จนถึงขั้นตอนการจัดจำหน่ายแบบครบวงจร ห้างหุ้นส่วนจำกัดบุญสิริสกินแคร์บริการด้วยความเอาใจใส่ทุกรายละเอียดทุกความต้องการของลูกค้า รองรับผู้ที่เริ่มทำธุรกิจใหม่ จนถึงผู้ประกอบการรายใหญ่ เริ่มต้นด้วยงบประมาณเพียง 3,000 บาท ก็สามารถมีสินค้าและผลิตภัณฑ์เป็นของตนเองได้